เขามีอยู่ครับเขาจะมีเวลาไปเช็ค
เฮ้ยเขาขู่คุณไม่ต้องจ่ายหรอกเชื่อผมดิคุณเนี่ยแบบขึ้นไปก็พอแล้วทำไมคุณต้องมาเสียตังค์อ่ะ
92720
เนี่ย ทำไมคุณไม่ต้องมาเสียตังค์วะ
ต้องจ่ายครับต้องจ่าย
ไม่จ่ายดิต้องไม่จ่ายดิไอ้เฮียนักเลงอะเขาไม่จ่ายกันหรอก
อ๋อเขาต้องจ่ายทุกคนเลยครับ
ไม่ต้องจ่ายเป็นกูอะกูแอบขึ้นแล้วไอ้เฮียเขาไม่รู้หรอกมึงก็ปลอมตัวเป็นโจร
โดนหนักเลยดิ
ไม่มึงก็ปลอมตัวเป็นโจรไม่ได้หรอ ไปเซิร์ฟเปิดยังเอก โอเค แม่ไปส่งกุหลาบเขียวได้ดิ
ไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้7 นาทีไม่
มีเรื่อง
หยอก
แม่งขับรถอะไรกันวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เครียดหรออ่ะเหี้ยเลือดจะหมดหลอดแล้วนี่
เกาะกูหมดอ่ะตัวนึงอ่ะ
แม่งเราขับถูกเลนตลอดอ่ะ ไม่ขับมาเลนเราตลอด
มึงไม่กระทืบมันเลยวะไอ้เหี้ย
หาว่าเล่น
เจอกันเจอกัน
จะกลับมาตอนไหนจะกลับมาตอนไหน จะพาคนมาจ่ายค่าเกาะ
แต่ที่ผมเลยก็ได้ครับ ปิดถึงตีสอง
อะไรนะครับ
ปิดถึงปีสองตีสองครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวโทรไปแล้วครับเดี๋ยวเขามาครับ
แต่ที่ใครอ่ะ
ที่พี่จอนนะพี่จอน
แต่ที่ผมก่อนก็ได้บอกจ่ายกับลุงแม็ก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> จะถามพี่จอนก่อน ไอซันโทรไปเบอร์นี้ แป๊บนึง
ขึ้นเกาะไปทำอะไรกันเนี่ยครับ
92720
แล้วถ้าเราไม่จ่ายค่าเกาะมันจะเป็นอะไรอ่ะ
ก็จะโดน DooWhite แทงครับ
ใช่หรอที่ไหน
นี่คือโทรไปเลยเหรอพี่
ที่เกาะที่เกาะ
ที่เกาะผมไม่เคยเห็น DooWhite ลงไปสักคนเลยนะ
เก้าอะไรนะพี่
เขามีอยู่ครับเขาจะมีเวลาไปเช็ค
เฮ้ยเขาขู่คุณไม่ต้องจ่ายหรอกเชื่อผมดิคุณเนี่ยแบบขึ้นไปก็พอแล้วทำไมคุณต้องมาเสียตังค์อ่ะ
92720
เนี่ย ทำไมคุณไม่ต้องมาเสียตังค์วะ
ต้องจ่ายครับต้องจ่าย
ไม่จ่ายดิต้องไม่จ่ายดิไอ้เฮียนักเลงอะเขาไม่จ่ายกันหรอก
อ๋อเขาต้องจ่ายทุกคนเลยครับ
ไม่ต้องจ่ายเป็นกูอะกูแอบขึ้นแล้วไอ้เฮียเขาไม่รู้หรอกมึงก็ปลอมตัวเป็นโจร
โดนหนักเลยดิ
ไม่มึงก็ปลอมตัวเป็นโจรไม่ได้หรอ
ก็โอนเลยโอนเลยครับ
ไอ้เฉินมันจะไม่จ่ายเงินค่าเกาะกูกำลังพยายามบีบคอมันให้จ่ายอยู่เนี่ย
ฮะผมมาจ่ายผมมาจ่ายครับ
ใครไม่จ่ายค่าเกาะครับลุงไหน
เนี่ยสองคนเนี่ยใช่
เหรอ
ไม่จ่ายครับ
มันบอกว่ามันคุยว่าจะจ่ายดีไหมกูบอกต้องจ่ายอย่าแบบนั้นเลยถ้าแอบขึ้นไปมันไม่ดี
อ้าวแล้วบีซีทำไมถึงแอบขึ้นไปล่ะบีซี
ไม่ได้แอบครับลุงก็ใส่ร้ายผมแล้วเนี่ย ผมรอพี่จอน
ลุงจะใส่ร้ายทำไม แล้วลุงจะใส่ร้ายพวกเองทำไมอ่ะถามพี่ถามหน่อยลุงจะใส่ร้ายทำไม
ผมจ่ายแน่นอนครับเดี๋ยวผมรอพี่จอนอยู่เนี่ยจ่ายที่พี่เสร็จได้เลยเปล่าอ่ะ
จ่ายได้เลย
ไม่ได้จ่ายพี่ไม่ได้พี่เพราะพี่นี่พี่ recheck ให้ไม่ได้ต้องจ่ายที่ถูกคนใช่ครับลุง
จ่ายที่กูได้ปะ
ไม่ได้ ลุงไม่ได้ เดี๋ยวเราเช็คชื่อให้เขาไม่ได้
เอาหรอกูเช็คได้กูเช็คให้เขาได้ไง
ลุงจำชื่อเขาได้เหรอลุงจำชื่อเขาได้เหรอ
จำชื่อได้จอร์จแล้วก็ซาร่า
จ่ายลุงอ่ะจ่ายให้ลุงไงแล้วให้ลุงจำชื่อเอาสิลองสิลุงลองเลยครับ
ไม่เอากูลองเล่นกูลองเล่น
ลองดูลุงลองดู
ไม่เอาไม่เอา
ลุงได้เป็นคน recheck ไงลองดู
สวัสดีครับนาโทนี่
กูกำลังสอนให้มันลองแอบขึ้นเกาะดูไอ้เฉิน
นี่ชื่อปีโป้
อ๋อน้องปีโป้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไร
ครับพี่เฉินครับชื่อเฉินครับ
ให้ผมเรียกว่าอะไร
เฮ้ยไอเด็กนี้มีของว่ะ
พี่เฉินเฉยๆก็ได้
พี่เฉิน
เอ้าแล้วทำไมเรียกพี่
เฉินหรือเปล่าผมเข้ามาเมื่อวานผมมีลูกแล้ว
โอ้โหผมเข้ามาแป๊บเดียวมีลูกได้เลยเนี่ย
ผมมีแฟนแล้วด้วย
มีแฟนแล้วด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหชีวิตมีลูก
มี
โอ้โหมีพ่อแม่ด้วย
ป้าอยู่ NTR
โอ้โหดีจริง
ๆป้าชื่ออะไรอ่ะพ่อชื่ออะไร
ป้าชื่อบิลลี่
โอ้โห
โอ้โหเจริญแล้วทูลหัว
บิลลี่มัน
บิลลี่ NTR
อ๋อบิลลี่ NTR กูคิดว่าบิลลี่นี้ถ้าบิลลี่นี้มึงเสียคนแน่นอนเลยอ่ะ บิลลี่นี้ไม่ควรมีลูกอ่ะ
เออถูกครับลุงพูดถูกนะอันนี้ เห็นภาพเลย
น้องพี่เฉินผมขอเบอร์ได้ไหม
ได้สิพี่เบอร์73ตัวครับ เดี๋ยวไปสิพี่โป้
โห73ตัว
เฮ้ยเจอกูไปแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ได้ครับลุง
มา
เจอกันครับ
เจอกัน
ได้ครับได้ครับ
เที่ยเข้ามาวันเดียวมีลูกแล้วไอ้สัตว์